สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Noobtoss นะครับผมเป็น Terran สีแดงที่มุมซ้ายบนนะฮะ เอ้ยซ้ายล่างสิและคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ ZeroBalance นะครับผม เป็น Protoss สีน้ำเงินที่มุมขวาบนนะฮะอันนี้พูดถูกนะ มุมขวาบนนะครับตรงนี้ โอ้เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้ผลึกเคดารินบนนี้เนี่ยมัน เป็นผลึกแบบโปร่งแสงฮะ โปร่งใสนั่นแหละแสงจากด้านหลังทะลุผ่านได้นะ เอาวันนี้เราก็อยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Inside and Out นะครับผม เป็น map ของ Ladder Season ปัจจุบันนี้นะฮะณเวลาที่อัดณตอนนี้นะฮะ ซึ่ง ไม่มีหอเซลนากานะครับ <coughs> คุณไม่สามารถเอา unit ไปยืนใกล้ๆหอแล้วก็เปิด map ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีสีน้ำเงินส่ง probe มาจิ้มนะครับผมยังไงครับสีแดงส่ง SCV มาไล่ตามจริงๆไม่ควรที่จะเอา SCV ตัวที่สร้างอยู่เนี่ยมาต่อสู้นะฮะควรที่จะแบบปล่อยให้มันสร้างต่อไปเลยนะครับแล้วก็เอา SCV ตัวหนึ่งเนี่ยเอาตัวนี้มาไล่จิ้มแทนนะฮะแบบนี้จะดีกว่านะ มันจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเมื่อกี้คือ barrack ถูก delay ไปแล้วนะฮะ ก็จะออกช้าหน่อยนะครับในขณะที่ gateway มาแล้วนะครับผม เรียบร้อย ลง1แก๊สด้วยเก็บแก๊ส3ตัวเลยนะครับแสดงว่าเน้นไปที่ก๊าซนะเนี่ย ตอนนี้คือไม่ใช่เน้นไปที่แก๊สสิ เตรียมที่จะเล่น น่าจะต่อไป Factory แล้วก็ Starport เลยนะดูทรงแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดด้วย Reaper แล้วก็ Cancel ไปนะครับเป็น Marine แทนนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินยังไม่มีตัวเปิดนะครับผม ยังไม่มี unit นะฮะ unit ต่อสู้ แต่ว่าลงเป็น Cybernetics Core ก่อนแล้วในขณะเดียวกันก็ลง base 2ด้วยนะครับผมสีแดงก็เช่นกันนะฮะ ตอนนี้ยังไงครับเอา probe แตกไปแล้วนะอ๋อ Marine มายิงนะ โอเคแล้ว ยังไงต่อครับจังหวะนี้ อันนี้ก็เป็น map ที่ผมว่า เล่นสนุกดีนะฮะมีก้อนหินขวางทางด้วยนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เป็นการทำให้เกิดช่องแคบคอขวดขึ้นมานิดหนึ่งนะ choke point แต่เป็น choke point ที่ค่อนข้างจะกว้างนะฮะ <laughs> ตรงนี้ก็ unbuildable place ตามปกตินะ ป้องกันไม่ให้ Protoss เล่น Cannon Rush ได้ง่ายๆนะครับผมถ้าไม่งั้นก็สร้าง pylon ตรงนี้แล้วก็สร้าง Cannon บนนี้เลยก็ได้นะฮะอะไรประมาณนี้นะ ดูทรงแล้ว ได้ยินมาอย่างนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้สีแดงลงบังเกอร์ต่อเลยนะฮะ บังเกอร์แล้วก็ Marine แล้วก็ double barrack triple barrack อ๋อ อันนี้ผมอาจจะเดาผิดนะที่เขาจะเล่นFactory แล้วก็ starport เลยแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเขา ปั๊ม Marine มาเยอะ นะครับคืนนี้ไปที่ Marine เลยนะฮะแล้วอันนี้อะไรครับ reactor อ๋อไม่ใช่นะฮะเป็น tech lab นะ คือผมคิดว่าเขาอาจจะเล่น Marine drop ก็ได้นะช่วงแรกๆแต่ว่าตอนนี้เอา Marine เข้าบังเกอร์เรียบร้อยเพราะว่า Adept มา scout อยู่นะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ Marine มันยิงทะลุ สิ่งก่อสร้างได้นะครับจริงๆก็ทุกตัวนั่นแหละเอาตายไปแล้วนะไม่มีการดึงหนี วิ่งหนีไม่ทันนะครับเมื่อกี้ส่งร่างแยกออกไปก็ไม่ทันนะฮะโดนเก็บไปก่อน เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก โอเคส่วนฝั่งสีน้ำเงินชาร์จ Zealot กำลังมานะครับลง Robotic Facility ต่อเลยนะฮะ โอ้เล่นอาวุธหนักเลยนะครับเนี่ยโอเคฝั่งสีแดง Stim Pack มาแล้วนะฮะ เดี๋ยว Tech Lab ทำไมสร้าง Tech Lab อีกที่หนึ่งเนี่ย เอ๊ะแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ ถ้าสร้าง Tech Lab อีกที่หนึ่งนี่คือจะเปิดไปให้ อ๋อจะได้ Research โล่เร็วๆนะฮะ มีการสร้าง Supply เพิ่มฝั่งบนนี้ บังเกอร์นี้มี Marine อยู่3ตัวนะครับผมก็จะทำ damage ได้ ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนี่ควรจะเป็น4ตัวนะ ได้ไงครับมีแต่ Marine ออกมานะฮะจังหวะนี้ Marine เช่นกันครับ Marine รัวๆเลยนะฮะ ตรงนี้เปิดเป็น Engineering Bay จะได้อัปเกรดให้ Marine ด้วยแสดงว่าเขาจะเล่น Mass Marine นะฮะ หรือไม่ก็ Marine Drop อย่างที่เคยพูดไว้นะ แล้วนี่อะไรเนี่ย Gateway โอ้โหสีน้ำเงินมาสาย Gateway เต็มที่นะครับผม Robotics Facility กำลังสร้าง Warp Prism ดูดิสร้าง Warp Prism อยู่นะฮะ ลิ้นพันกันอีกแล้ว ก็แสดงว่าจะบุกโจมตีแล้วก็เอา Warp Prism ไปเป็นตัว support นะฮะช่วย Warp in Unit อะไรแบบนี้หรือไม่ก็ทำการ ไป drop เลยนะ Harassment ก็ได้นะ ตรงนี้ Zealot นะครับผม Zealot ขึ้นอ๋อ เขาจะเล่น Zealot drop เหรอฮะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ สนามนี้มาแล้วฮะ นั่นไงสีแดงสีแดง Marine แล้วก็ Marauder นะฮะ Marauder ยังไงครับ ตรงนี้ รัวๆเลยนะฮะ Tech Lab Concussive Shell กำลังมานะครับแล้วตอนนี้สีแดง supply block แล้วนะฮะ โอ้โห Warp Prism มากลางตรงนี้จริงๆด้วยครับ Warp in Zealot Zealot มีชาร์จแล้วนะครับ วิ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปทำลาย SCV เลยนะฮะตายไป 2-3 ตัว 4 ตัวนะฮะดูไม่ทันนะครับผมกี่ตัวแล้วตรงนี้ Factory มันเสร็จไปแล้วนะ โอ้โห สกัดไว้ไม่ทันนะครับแล้วสีแดงก็ต้องดึง SCV มาตรงนี้มารุมซ่อมบังเกอร์นะฮะ จังหวะนี้ผมว่าสีน้ำเงินควรที่จะเปลี่ยนเป้าหมายได้แล้วนะโอเค ตอนนี้เรายังไงครับในขณะเดียวกันสีแดงก็เข้าด้วยฮะ อย่างเดือดเลยนะครับจังหวะนี้ สีแดงวิ่งขึ้นขบวน มาทำอะไรครับมาสำรวจฐานหลักนะฮะเบสหลักนะครับผม มาเจอนี้ผมว่าจังหวะนี้อาจจะต้อง เข้าไปที่แนวแร่อย่างนั้นแหละครับดีมากนะ สีน้ำเงินก็ต้องดึงก็ต้องดึงคนงานหนีนะครับแต่ดึงมาแล้วมันก็ตายนะ โอ้โหรัวๆเลยครับยิง pylon เลยครับ snipe ไปที่ตัว pylon เลยนะครับจังหวะนี้ไฟดับกันเป็นแถบนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันในดูซิฝั่งนี้ Zealot ก็ยังอยู่นะครับผมมีการ warp in Zealot เพิ่มเติมนะฮะ อย่างสนุกสนานเลยนะฮะเนี่ย คือ base trade นะฮะจังหวะนี้ แลกฐานกันไปเลยครับใครจะแตกก่อน ก็ต้องมาวัดดวงวัดใจกันดูนะฮะ แตกไปแล้วเรียบร้อย warp gate base 2ยังไงสีโอ้โหสีแดงกับน้ำเงิน เหลือเงินไม่พอที่จะสร้างตัวเก็บแร่นะเนี่ยเอ้ยจริงๆก็พออยู่เนี่ยสีแดงเหลือเงินพออยู่นะสร้าง SCV ใหม่ขึ้นมาได้ตั้งตัวหนึ่งนะ เงินเหลืออยู่88นะ แร่นะ ผมว่าจังหวะนี้นี่ถ้าให้ผมวิเคราะห์นี่สีน้ำเงินน่าจะแพ้นะฮะ เพราะสีน้ำเงินไม่สามารถที่จะยกฐานบินได้เหมือนกับฝั่งสีแดงนะครับผมเนี่ย สีแดงเขาเป็น Terran ไง Terran มันสามารถ ยกฐานนี้ได้นะ เพราะสีน้ำเงินนี่คือฐานเขาติดพื้นอยู่ตลอดนะครับผมหนีไม่ได้นะครับถ้าแตกก็คือแตกเลยนะ แบบนี้นัวๆเพลินๆนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคือคาดคะเนได้นะ ที่ supply แตกบึ้มเรียบร้อยพุ่งไปหา Engineering Bay ต่อเลยนะ ตอนนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับต้องทำลายสิ่งก่อสร้างให้หมดนะครับผมยังไงครับสีน้ำเงินส่ง Zealot มาสกัดไว้มี pylon เหลืออยู่1ที่นะจังหวะนี้ สกัดไว้ได้ยังไงต่อครับตายหมดยกทีมนะฮะยกกองเลย <coughs> แล้วสีแดงเขาอยู่ไหนครับสีแดงอยู่นี่ฮะ marine เหลืออย่าบอกนะว่าสีแดงเหลือ marine แค่3ตัว4ตัวนะ BG ย่อมาจากอะไรครับใครรู้บอกผมด้วยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้นี่คือชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ ZeroBalance ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม เป็นเกมที่ถือว่าจบค่อนข้างไวนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ